บุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวกพวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเมื่อฟังธรรมก็รู้และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ผลน้ำเมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันทีพวกที่มีสติปัญญาปานกลางเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติมก็สามารถรู้ และเข้าใจได้ในเวลาไม่นานเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำซึ่งจะบานในวันถัดไปพวกที่มีสติปัญญาน้อยเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอมีความเพียรมีศรัทธาในที่สุดสามารถรู้และเข้าใจได้เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำซึ่งจะค่อยๆพนน้ำ แล้วเบ่งบานได้ในที่สุดพวกสุดท้ายแม้ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้แต่ก็เป็นปัใจจัยให้บรรลุธรรมในภพต่อๆไปเปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตมมีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่ากลาไม่มีโอกาสพ้นน้ำเพื่อเบ่งบาน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรักษาชีวิตไว้เพื่อเผยแผ่พระธรรมสั่งสอ,งมอมนมวลมนุษย์จนกว่าพระพุทธศาสนาจะแพร่หลายประดิษฐานมั่นคงเพื่อประโยชน์สุขแก่มวลม,น,มนุษย์